สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวอลิสา ลำค้าขาย ชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปีที่ 3
ดิฉันนางสาวอธิชา แย้มก่ำ
ดิฉันนางสาวนิตยา พุ่มมูล
ดิฉันนางสาวธิติกาญจน์ แสงศรี วันนี้เราสี่คนจะมาพูดถึงเรื่องการฝึกงานที่เทศบาลตำบลท่าไม้รวกค่ะ
โดยมีนายศิริศักดิ์ สมบัติทวีพูล เป็นนายกเทศมนตรี
มาชมภายในสถานที่ที่ฝึกงานกันนะคะ
ต่อไปเรามารับชมกันนะคะ ว่าแต่ละคนมีหน้าที่อะไรบ้าง
ดิฉันนางสาวอลิสา ลำค้าขาย ได้รับมอบหมายให้อยู่กองสวัสดิการสังคม โดยมีนางจริยา ศรีแจ้ เป็นผู้ควบคุมการฝึกงาน งานที่ได้รับมอบหมายก็คือ พิมพ์เอกสารบนโปรแกรม Excel ถ่ายเอกสารต่างๆ จัดชุดเอกสารไปแจกแต่ละกอง ฉีกใบเสร็จรับเงินค่าธรรมเนียมเก็บขนขยะมูลฝอย รับลงทะเบียนผู้เข้าร่วมกิจกรรมอบรมผู้สูงอายุ กิจกรรมเต้นแอโรบิกทุกวันพุธ แยกแฟ้มเอกสารไปให้แต่ละกอง งานกีฬาเทศบาล ได้รับมอบหมายให้เป็นคณะกรรมการการแข่งวอลเลย์บอล และกรรมการการแข่งเปตอง จัดทำฎีกาการเบิกจ่ายเงินโครงการสปสช. ลงทะเบียนผู้มาขอรับวัคซีนสุนัขและแมว และสุดท้ายรับขึ้นทะเบียนผู้พิการค่ะ หน้าที่ของดิฉันที่ได้รับมอบหมายจากกองสวัสดิการมีเพียงเท่านี้ค่ะ
ฉันนางสาวอธิชา แย้มก่ำ อยู่กองคลัง มีผู้ควบคุมฝึกงานคือ นางสาวคณิษฐา หนองบัว หน้าที่ของแต่ละวันก็จะแตกต่างออกไป หน้าที่หลักๆก็คือเขียนฎีกา และส่งเอกสารหาโรงเรียน ในช่วงเมษาที่ผ่านมาเป็นช่วงเก็บภาษี ได้รับมอบหมายจากพี่ฝ่ายจัดเก็บ ให้เขียนใบตอบรับภาษีที่ดิน และพับหนังสือที่ดินส่งไปรษณีย์ ที่ทำหนังสือภาษีที่ดินเสร็จ ก็มีถ่ายเอกสารและเย็บกระดาษบ้างตามที่ได้รับมอบหมายนั้นๆ และฉีกบิลค่าขยะ หน้าที่ของดิฉันที่ได้รับมอบหมายจากกองคลังมีเพียงเท่านี้ค่ะ
ดิฉันนางสาวนิตยา พุ่มมูล ได้รับมอบหมายให้อยู่กองการศึกษา โดยมีนายองอาจ พุ่มพวง เป็นผู้ควบคุมการฝึกงาน งานที่ได้รับมอบหมายก็คือ ลงรับหนังสือ ถ่ายเอกสารต่างๆ จัดชุดเอกสารเก็บเข้าแฟ้ม แยกแฟ้มเอกสารไปให้แต่ละกอง ได้รับมอบหมายให้เป็นกรรมการเปตอง และเป็นกรรมการวอลเลย์ หน้าที่ของดิฉันที่ได้รับมอบหมายจากกองการศึกษามีเพียงเท่านี้ค่ะ
ดิฉัน นางสาวฐิติกานต์ แสงศรี โดยมีผู้ควบคุมฝึกงานคือ นางสาวยุพิน แสวงเวช หรือพี่อุ สำนักปลัด ที่ได้รับมอบหมายคือ มีหน้าที่เขียนสมุดลงบันทึกทะเบียนหนังสือลับภายในและภายนอก และคำร้องต่างๆที่ชาวบ้านส่งมาค่ะ เป็นโอเปอเรเตอร์ประจำสำนักปลัด รวบรวมใบเสร็จค่าขยะมูลฝอย ช่วยเหลืองานต่างๆ เช่น เดินแฟ้มส่งเอกสารตามกองต่างๆ ถ่ายเอกสาร และมาดูแลต้อนรับประชาชนที่มาติดต่อราชการ หน้าที่ของดิฉันที่ได้รับมอบหมายจากสำนักปลัดมีเพียงเท่านี้ค่ะ
กิจกรรมที่ทำร่วมกันภายในเทศบาล กิจกรรมวันสงกรานต์
ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง
งานกีฬาชุมชนเทศบาลตำบลท่าไม้รวก
จัดทำของชำร่วย
ออกกำลังกายเต้นแอโรบิกทุกวันพุธ
พวกเราขอจบการนำเสนอรายงานการฝึกงานไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ